ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดามาก องค์หลวงปู่พิศดูกล่าวถึงเขาคิชฌกูฏ ที่เขาคิชฌกูฏนั่นศักดิ์สิทธิ์บนนั้นมีเทวดาและพวกลับแลมาก เขาเคยมาหาเราบ่อยๆ จริงๆมาหาทุกวันเลย โดยเฉพาะเวลาสวดมนต์ ตอนเรามาอยู่วัดเทพวันแรกเขาก็มาหามากันมากมายมาขอเป็นโยมอุปัฏฐากส่วนมาก เป็นพวกอากาศเทวดา รุกเทวดา เราเคยเดินธุดงค์ขึ้นไปที่รอยพุทธบาทแล้วครั้งสมัยนั้น ยังเป็นป่าดงดิบ ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักและสนใจเหมือนปัจจุบันนี้ สมัยก่อนมีสัตว์ทุกชนิดกระทิงเสือเก้งกวางมีหมดเวลาเดินธุดงค์เจอบ่อย โดยเฉพาะเสือนี่เดินสวนกันเฉย ที่เขาคิชฌกูฏนี้เป็นที่แรงคนไม่ดีอยู่ยากมีภูมิต่างๆหลายภูมิมีพวกลับแลอยู่ด้วยภูมิของพวกลับแลที่นี่เป็นภูมิสูงกว่าที่อื่นๆนะ จริงๆสถานที่นี่ก็สำคัญนะที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดามากเป็นที่ที่ภาวนาดี พ่อแม่ครูอาจารย์บางท่านที่เคยเดินธุดงค์ภาวนาแถบเทือกเขาคิชฌกูฏเคยเล่าให้ฟังว่าที่เขาคิชฌกูฏนี้มีทุกอย่างแม้แต่ผีองค์กอยที่ยืนขาเดียวและดูดเลือดก็ยังมีอยู่เพราะเคยพบเคยเห็น โอวาทธรรมคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่พิศดู ธรรมจารี วัดเทพทานทองอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี